ฟ้านะที่นี่นะเพราะว่าติดถนนใหญ่เลยครับ ติดถนนใหญ่เลย ต่อไปก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สาธุขอให้ลุงมาอีกร้อยครั้ง <laughs> 100 ครั้งคือมาครั้งละสัก500,000เนาะสมมตินะอันนี้เรื่องสมมตินะแต่ถ้าจริงก็เอานะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่แถวแถวโพธารามราชบุรี มาเจอนี่มาเจอญาติกันพวกลุงก็คนโพธาราม ไม่จริงอะเนี่ยจริงคนวัดโพ อยู่ไกลไหม
ไม่ไก่
ประมาณเมื่อสักใกล้ๆ80 ปีที่แล้ว
อ๋อ
รุ่นของปู่เป็นคนวัดโพโพธาราม แล้วก็ย้ายไปเรื่อยอันนี้ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่หนู
70 ไร่
70 ไร่เนาะแพงไหม เขาว่า100 ล้านนะเขาว่ากันเนาะเมื่อกี้ฟังมานอกรอบเขาว่า100 ล้าน อันนี้ก็เป็นจะทำอะไรเนี่ยหนูรู้ไหมเนี่ย
ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เนี่ยนะต่อไปไปสถานที่ท่องเที่ยวนะตอนนี้ก็คือเขาขุดบ่อทำเป็นว้าวแหว่งแหว่งทำเป็นเนินเนอะ นี่ทำมากี่ปีแล้วเนี่ยหนูรู้ไหม
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
เนี่ยนะทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ อ๋อวันนี้เราก็มีไผ่มาแล้วเขาก็มีไม้หลายอย่าง ตอนนี้ลุงกลมกำลังลงไผ่เก้าดาวหนามน้อยจ้า
อ่า
โอ้โหดูสภาพถุงสิ ไม่ใช่ขี้เลนะแสดงว่าเก่ามาก อย่านึกว่าขี้เลนะอันนี้คือดีเก่า อันนี้เก้าดาวหนามน้อยนะครับ ชุดนี้ก็ เขาก็จะเอา500แต่วันนี้มาแค่100 เดียวก่อน เพราะว่า
โอ้ยแค่100เดียว
เต็มหมดเลยเนี่ย แต่ทั้งหมดคันเนี่ย500จ้า มีอะไรมาบ้างเดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆเนาะอันนี้เก้าดาวหนามน้อยก่อนนะ เก้าดาวหนามน้อยเลี้ยงไว้3 ปีเลยเนี่ยดูถุงริ้วเลย ในถุง6 คูณ 12นะจ้า ขนาดถุง6 คูณ 12สวยงาม ไม่ต้องตกใจ หน่อไม้มันจะออกชมพูนิดๆอันนี้กำลังลงไผ่ซางหม่นนะครับดูสิครับนน สวยงามมากหน่อออกแล้ว นะครับมีหน่อแล้ว เออหน่อสวยๆเลยครับ นี่ดูอันนี้เลยมานี่โชว์หน่อย นี่ดูนี่โอ้โห สวยงาม
อีสานเราได้แกงเปิดเลย
วันนี้น้อง
อ่า
สาว การอันนี้คือไผ่ยักษ์จ้า
เราก็เว้นไว้ไง
อนุจ้าไผ่ยักษ์จ้า
ก็เว้นไว้ไง
ไผ่ยักษ์จ้า
ตั้ง
ดูคุณภาพนะนี่นะ นี่ดูคุณภาพนี่ แล้วมีหน่อมีหน่อนี่คือไอ้ที่หนึ่งหนึ่งนี่นะแม่มันเก่าแม่มันใหญ่ลูกเล็ก แล้วเดี๋ยวเขาจะใหญ่ ดูดิครับนี่คุณภาพ คุณภาพครับแก้วเลย โอ้โห ดูดิท่อน ยังกระเสาบ้านเลย ท่อนยังกระเสาบ้านเลยนี่ มีอะไรบ้างเอามาดูก่อนนะมีไผ่เก้าดาวหนามน้อย นะ สังมุนเง่าเนาะเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะแล้วก็ที่เด็ดเลยคือชุ่งยี่มาเนี่ยมาชุ่งยี่ มาสองเก้าดาวหนามน้อย แล้วก็เขามีเดิมเนี่ยเขามีไม้ซางป่านี่เป็นถุงๆเนี่ยอันนี้ลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็หักบ้างเดี๋ยวมันก็ฟื้นอันนู้นไผ่ยักษ์ครับนู่น ไผ่ยักษ์จ้า สวยๆเลยอ้าว ไปดูกัน อันนี้ซางป่าก็ดีระดับหนึ่งนะครับซางป่า ครับซางป่า ให้เห็นนะครับนี่ โอ้ก็ขุดมาโครงการที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ มีปั๊มมีไฟฟ้านะที่นี่นะเพราะว่าติดถนนใหญ่เลยครับ ติดถนนใหญ่เลย ต่อไปก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสาธุขอให้ลุงมาอีกร้อยครั้ง <laughs> ร้อยครั้งคือมาครั้งละสัก500,000เนาะสมมตินะอันนี้เรื่องสมมุตินะแต่ถ้าจริงก็เอานะ หาค่า ระบบไฟฟ้าเขา ลุงก็เรียนรู้ไปนะครับเขามีครั้งแรกที่ลุงมาเห็นก็คือเขาปลูกโกงกางละมั้งไปดูสิ บ่อนะครับเป็นบ่อที่แฉะแล้วก็ลงไปในนั้นน่าจะเป็นโกงกางนะลุงดูไกลๆน่าจะใช่ด้วย โกงกางครับ ก็โอเคเป็นไอเดียที่ดี โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่จะทำเป็นเขาเรียก landscape คือการทำสวยงามนะก็แล้วแต่ไอเดียครับบางคนเขาก็จะวางแผนว่าตรงนี้ปลูกอะไรตรงนี้เนินตรงนี้ลุ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ลุงกลมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ลุงกลมอยู่โพธารามลุงกลมจะกลับแล้วมาตั้งแต่เมื่อวาน แล้วเราจะมาดูอีกเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเขาได้มีการเพราะว่าที่นี่จะเป็นรั้วรอบขอบชิดนะครับลุงกลมขอบพระคุณท่านที่ให้งานลุงกลมนะครับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ